ครับผมมีข้าวของหลายอย่างนะครับที่เราอยากไม่อยากโชว์อะแต่มันไม่มีที่ให้เก็บให้วางเลยสิทำไงดี ผมก็เลยได้ตัวนี้มานะครับเป็น กล่องเป็นโซฟาก็ได้นะเอาไว้นั่งเล่น ก็ได้เออ แล้วที่สำคัญผมชอบอย่างหนึ่งคือมันเอาไว้เก็บของไว้ได้ด้วยอ่ะ นี่เปิดฝามาก็อันไหนที่ไม่อยากโชว์เราก็เก็บลงสิครับ เก็บลงสิครับผม พวกอุปกรณ์ช่างทั้งนั้น เก็บลง อันไหนโชว์ไม่ได้ก็เก็บลงไป เสร็จแล้วก็ ปิดฝาเห็นไหมโล่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็ เอาไว้เป็นที่นั่งสำรองให้เพื่อนๆเวลามาบ้านก็ได้ อ่ะใครสนใจก็คลิกที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผม